ในตอนที่2นะครับผมจะสอนวิธีการสร้าง footing หรือฐานรากนะครับแบบ auto นะพร้อมกันทั้งหมดเลย ไม่คลิกทีละตัวเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ วิธีการทำงานง่ายมากครับ เราก็เปิด Excel เหมือนเดิมครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ กดตรงนี้นะบริเวณนี้ครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็มากรอกข้อมูลฐานรากที่ต้องการครับ ก็เอา 2 ตัวเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ F1 กับ F2 เมื่อได้แล้วกด Save ครับ จากนั้นนะครับเราจะมาสร้างนะครับใช้คำสั่งที่ 2 ครับนะ draw นะครับ structure นะครับนะเขียนโครงสร้างขึ้นมาครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก footing เลยครับ กดเลือกขนาดเลย คลิกวางครับ เท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะไม่จำเป็นครับ ต่อไปครับเราเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกอะไรครับ คอลัมน์เสาครับ กดโอเคครับ เลือกความสูงครับสัก 1.2 20 20 ครับ กดโอเค คลิกที่ผิวด้านบนนะครับปึ๊บเรียบร้อยเลย เสร็จครับ แล้วก็วางครับปึ๊บเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ผมจะ Copy ไปเลยครับ 3.5 m โอเคลืมไปว่าผมทำเป็นหน่วยมิลไว้ คือ 3.5 m แล้วก็นะครับ แล้วก็คูณไปอีก2ตัว แล้วก็ตรงนี้ครับก็ 3.5 m นะครับ 3.5 m อ่ะแล้วตรงนี้ครับผมก็จะไปต่อนะ ตรงนี้ครับ ก็ copy ออกไปตรงนี้นิดนึงครับ 2 เมตรครับอ่ะโอเคครับ แล้วผมจะยืดเสาขึ้นนะ อันนี้ผมทำเผื่อไว้เลยนะครับ ยืดเสาขึ้นไปเลย สัก 3.2 เมตร โอเคครับ ง่ายไหมต่อไปครับเราใส่คานได้ครับ คานครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือก beam นะครับ แล้วก็เลือก 20 คูณ 40 ใส่ไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่ไปก่อน แต่จริงๆควรจะให้ขนาดตรงกับของจริงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ใส่ไปก่อนได้ แค่คลิกด้านข้างครับ มันจะลากให้เราเองเลย โอ้โห ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ เครื่องมือตัวนี้ผมยังชอบเลยนะ ทีมพัฒนาทำให้มาเนี่ยผม in love เลยนะครับ แล้วมันคิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับนะ โอเค คานยืดก็ทำได้ครับ กดตัวนี้ครับ คลิก โอเค คลิก โอเคครับ แล้วก็กดจึ๊บ เห็นไหมครับ เราก็ move เองครับ ส่วนต้องการขนาดเท่าไหร่ครับ แล้วก็สเกลเองได้เลยนะครับ เหมือนกับแบบพื้นฐาน เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะอ่ะ โอเคครับ เราก็มาเดี๋ยวพื้นค่อยใส่นะ แต่เรามาโฟกัสที่ฐานรากก่อน ในตอนนี้ครับ เราต้องการฐานรากครับ แล้วฐานรากเรามีนะฮะสองแบบ เดี๋ยวผมจะเอาฐานรากเพิ่มอีกแบบหนึ่งครับ เป็นฐานรากหกเหลี่ยมนะ คล้ายๆกับสามเหลี่ยมอะไรแต่มันเรียกว่าหกเหลี่ยม ไม่รู้เรียกถูกเปล่านะครับอ่ะ ก็ฐานรากตรงนี้จะเป็นฐานรากที่มีเสาเข็ม3ต้น คือเอาง่ายๆฐานรากอ่ะมันจะมีเสาเข็ม3ต้นครับทำยังไงครับ เราก็มาตรงนี้ครับ รองรับด้วยนะ นะครับอ่ะ F3 นะครับ F3 ก็เป็นเสาเข็ม I18 แล้วกัน สมมติผมเอา I18 นะครับ แล้วก็ ความยาวครับก็เสาเข็ม 16 เมตรเหมือนกันครับ แล้วก็มีทั้งหมด 3 ต้น ถ้าเป็น 3 ต้นนะครับ มันจะทำเองครับ ซึ่งก็ขนาดก็ตามนี้ครับ ขนาดกว้างยาวครับอ่ะเอากว้างสัก 1.25 แล้วยาว 1.25 แล้วหนา 0.3 ครับ เหมือนกันเลย นะ แล้วก็ใช้เหล็กเดียวกันครับไม่เป็นไร ดึงมาเลยครับ โอเคครับ เมื่อได้แล้วก็เซฟครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะ ก็ ผมจะเอา 2 ต้นนี้ครับ นะเป็น F1 แล้ว ต้นตรงกลางตัวนี้ครับเป็น F3 นะ วิธีการง่ายมากครับ คลิกเครื่องมือที่ 3 ครับ ลิงก์ข้อมูลครับ กด Type ครับ Footing ครับ แล้วก็เลือก Footing ที่ชื่อว่า F1 ครับ Select ครับ เราต้องการ F1 ครับ คือตัวไหน F1 คือตัวนี้ จากนั้นครับไปที่ F2 ครับ Select ครับ F2 คือตัวนี้ครับ แล้วก็ F3 ครับ คือตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ เวลาเราเลือกปุ๊บมันจะหายไป นะครับ โอเค เสาเดี๋ยวเขาสร้างครับ จากนั้นมาเมื่อเราได้แล้วใช่ไหมครับ มันหายไปเรากดคำสั่งสร้างเลยครับ ทีเดียวครับ สร้างเหล็กฐานรากครับ แล้วก็กด all เลยครับ มันก็จะสร้างให้เราออโต้ทันทีครับ และนี่คือนะครับเหล็กฐานรากของเรา กดเปิดชิ้นงานทั้งหมดครับ คือบางอย่างมันจะโดนซ่อนไว้นะครับ เราต้องไปเปิดออกเองนะครับ ถ้าเราไปที่ Outliner เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ ผมแนะนำให้ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Vis2 ครับ มันจะเปิดทั้งหมดให้เราเห็นครับ มันไม่หายนะ มันจะเปิดทั้งหมดให้เราเห็นเลยครับทันทีครับ และนี่แหละครับคือ นะครับชิ้นงานของเราครับ ถ้าเราต้องการที่จะแก้บางตัวครับ ต้องการทำ pile cap ครับ ผมก็เช่นเคยครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนครับ ผมกด ตรงนี้ครับ แล้วเลือก F1 ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็น pile cap กด each ครับ กดโอเคครับ F1 ลบไหม yes F2 ลบไหม no F3 ลบไหม no แล้วคลิกครับ คลิกครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ pile cap ขึ้นมาเหมือนกันครับ เราสามารถจะอัปเดตได้นะว่าต้องการแบบไหนครับ ง่ายไหมครับ easy and fun มากๆเลยนะครับ และนี่คือหลักการง่ายๆครับ เราสามารถจะเปลี่ยนขนาดมันได้ครับ ตามใจเราครับ สมมุติเราต้องการเปลี่ยนนะครับ ขนาดของมันครับ เราก็ทำได้นะครับ สมมุติอันนี้มันใหญ่ไปเราต้องการเปลี่ยนขนาด แล้วก็มาที่ Excel ครับ แล้วก็มาเปลี่ยนขนาดครับ เอาเป็นขนาด 1 1 1 1 แล้วก็ 0.25 0.25 เห็นไหมครับ แล้วก็ save แล้วเราก็แก้ครับ กดฐานรากครับ แล้วก็เลือกนะครับ F2 แล้วก็ O ครับ เป็น footing นะ กดโอเคครับ ก็ F1 เราทำไปแล้วเนาะ ก็ no ครับ ไม่ต้องทำครับ F2 ลบครับ F3 ลบครับ แล้วมันก็สร้างใหม่ให้เราทันทีครับ แต่บางครั้งเห็นไหมครับว่าเวลาทำปุ๊บเนี่ย ขนาดของมันนะครับ มันผิด มันก็เลยเกิดขึ้นไม่ได้ มันเล็กเกินไปครับ นั่นเพราะว่าเราสร้างชิ้นงานตามหลักนะครับ ซึ่งเป็นสมการ Excel ที่ทำไว้ครับ บางครั้งระยะ covering ไม่ได้ บางครั้งระยะโน่นนี่นั่นไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็เลยมีปัญหาครับ เราต้องแก้ครับ ก็ตัวนี้มีปัญหาใช่ไหมครับ เราก็กลับไปแก้ครับ F3 เห็นไหมชีวิตดีๆครับ โอ้โห ง่ายมากๆเลย F3 ครับ อ่ะ กลับมา 1.2 ครับ 1.2 แล้วก็ 0.3 ครับ save ครับ จะได้มาก็มาที่กด footing ครับ แล้วก็ F3 นะ โอเค อ๋อครับ กดโอเคครับ F1 ไหม ลบไหม no F2 ลบไหม no F3 yes เรียบร้อยครับ มันก็จะกลับมาตรงนี้ครับ อย่างง่ายดายเลย เห็นไหมครับ easy and fun ครับ เราสามารถจะเปลี่ยนนะครับ รัศมีความโค้งได้ครับ ถ้ามันโค้งไม่สวยหรือมันดูแบบดัดโค้งยาวไป เราสามารถปรับได้นะครับ โดยกรอกข้อมูลตรงนี้ครับ ระยะรัศมีนะครับ ความโค้งนะครับ เนี่ยข้ององอต่างเนี่ย เราจะมีมาตรฐานให้ ซึ่งเราก็ใช้หลักมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แต่ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับ ง่ายมากๆเลยครับ และนี่คือการสร้างฐานรากแบบ auto ครับ ง่ายมากๆครับ ในตอนต่อไปนะครับ ผมจะสอนวิธีการเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ฐานรากนะครับ เป็นเบอร์ใหม่ หรือเราต้องการจะเปลี่ยนข้อมูลของเขาครับทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ